เคยได้ยินไหมคะ ว่าเราสามารถทานอาหารอร่อยๆบนเรือได้เลย แถมยังล่องผ่านวัดวารามและพระราชวังสุดอลังการไปพร้อมกัน มาลองนึกภาพกันค่ะ คุณกำลังล่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา แสงสีทองของพระอาทิตย์ตกดินสาดส่องกระทบวัดอรุณงดงามราวกับภาพวาด อาหารมื้อค่ำแสนอร่อยถูกจัดเตรียมไว้ตรงหน้า กลิ่นหอมเย้ายวนชวนน้ำลายไหล เสียงคลื่นเบาๆกระทบตัวเรือ ช่างผ่อนคลาย แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีอีกคะ ขณะที่เรือล่องไปเราก็จะได้พบกับพระบรมมหาราชวัง ความยิ่งใหญ่และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จะทำให้คุณตะลึง จุดหมายต่อไป ตลาดน้ำอันคึกคักเต็มไปด้วยผลไม้สีสันสดใส และอาหารท้องถิ่นแสนอร่อย ไม่ว่าคุณกำลังฉลองโอกาสพิเศษหรือแค่อยากหาค่ำคืนที่น่าจดจำ การล่องเรือแบบนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ มีแพ็กเกจให้เลือกมากมาย ทั้งแบบเที่ยวชมในตอนกลางวันหรือโรแมนติกใต้แสงดาวในยามค่ำคืนเชื่อเถอะครับ นี่คือประสบการณ์ที่คุณไม่อยากพลาด แน่นอน แล้วรออะไรอยู่ล่ะคะ มาร่วมสัมผัสเสน่ห์ของแม่น้ำเจ้าพระยา และสร้างความทรงจำที่จะคงอยู่ตลอดไปกันเถอะ